สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะมาเปลี่ยนกรองแอร์ ซูซูกิ สวิฟ กันนะครับในยุคโควิด ต้องประหยัดนะครับอะไรพอทำเองได้ก็ทำเองวันนี้จะมาเปลี่ยนกันดูว่า เปลี่ยนกรองแอร์ ซูซูกิ สวิฟ เปลี่ยนยังไงไปดูกันเลยครับ ทีนี้ก็เข้ามาดูด้านในของ ซูซูกิ สวิฟ นะครับ ด้านใน เอาเปิดเกะออกนะครับใช้มือบีบ ตรงนี้นะครับ บีบเข้ามา ที่จริงสองมือ ก็น่าจะดีกว่านะครับเดี๋ยวนะครับ ผมลองใช้อีกมือ หลุดออกเลยครับ ตอนนี้ เกะหลุดออกมาแล้ว ใช้สองมือบีบ มันก็จะ ง่ายขึ้น นะครับทีนี้มาดูด้านใน ของ เอาละดูถึงด้านในแล้วนะครับนี่คือด้านในของกรองแอร์อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ เราก็จะมาเปิด เอามือกด สองข้างนี้เข้าแล้วก็ดึงออกมานะครับดึงออกมาแล้วครับ เห็นไหมครับกรองแอร์ อยู่ข้างใน กรองแอร์อยู่ข้างในแล้วก็ใช้เครื่องมือถ้าเอามือดึงออกไม่ได้ก็มีเครื่องมือในการ ดึงออกมานะครับ โอ้โห นี่ครับกรองแอร์ ไม่ได้เขียนวันไว้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสกปรกมากสมควรที่จะเปลี่ยนแล้ว พอเอาออกมา ก็ต้องเช็ด ผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดทำความสะอาดหน่อยก็แล้วกัน นะครับ จะมีฝุ่น อยู่ด้านข้าง นะครับเช็ดทำความสะอาด ก็จะดีไม่น้อยนะครับ เอา ความสะอาดรอบๆด้านหน้าด้านข้าง เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ เอาอันใหม่ ออกมา ซื้อมา ออนไลน์มานะครับประหยัดประหยัดจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะครับใช้ กรองแอร์อากาศรถยนต์ ก็มาดูสิครับ นี่ แกะออกมาดู นะครับ มันก็จะมีลูกศร อันนี้ ขึ้นข้างบนนะครับ ตอนนี้ผมเขียนวันที่ไว้ ก็เอาด้านนี้เข้าไปข้างใน นะครับเข้าไปข้างใน แล้วก็ยัดเข้าไปอย่างนี้ นะครับจนสุด จนชนแล้ว พอชนแล้วก็ ฝาเดิมนะครับอันนี้ขึ้นข้างบน จะเห็นลูกศร อยู่ตรงนี้นะครับ หันขึ้นข้างบนเอามือกดทั้งสองข้าง เข้าไป นะครับเสร็จแล้วนะครับสำหรับ การเปลี่ยนกรองแอร์รถยนต์ซูซูกิสวิฟทีนี้ก็เอาเกะเข้า เกะเข้า ด้านล่างมันก็จะมี ปุ่มอยู่ตรงนี้เดี๋ยวก้มลงนิดหนึ่ง อยู่ตรงนี้นะครับสำหรับสอด ลิ้นมันเข้าไป นะครับ ตรงนี้ จะมีเดือย ด้าน เดือย ก็ มาดูเดือย ด้านหลัง ก็เป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ ทั้งสองข้างก็จะเป็นอย่างนี้ เอานี้สวมเข้า ตรงนี้ สวมเข้า ตรงไหนสวมเข้าตรงนี้ เห็นไหมครับ จะมี โค้งๆอยู่ตรงนี้ทั้งสองข้าง นะครับ อย่างนี้ นี่เห็นไหมครับสวมเข้าเสร็จ ก็ยกขึ้นนิดหนึ่ง ใช้มือกดเข้ามา แล้วก็ดันไป ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย สำหรับการเปลี่ยน กรองแอร์สวิฟเพื่อ ลดฝุ่น ลดมลพิษในด้านในของรถยนต์ของท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเสือเขิมชาแนลด้วยเพื่อมีคลิปดีๆท่านจะได้ดูก่อนคนอื่นสำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ